สมัยผู้วินิจฉัยในดินแดนยูดาห์นานมาแล้ว ณ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเบธเลเฮม ซึ่งแปลว่าบ้านแห่งขนมปัง เกิดความกันดารอาหารขึ้น ทำให้ครอบครัวหนึ่งต้องตัดสินใจละทิ้งบ้านเกิดเพื่อหนีภัยความยากลำบาก เอลีเมเลก ชายชาวยิวผู้นั้นจึงพาภรรยานาโอมี และลูกชายสองคน มาฮาโลนกับคิริโยน ออกเดินทางไปยังดินแดนต่างชาติที่ชื่อว่าโมอับ ในช่วงแรก พวกเขาอาจพบความสะดวกสบาย ลูกชายทั้งสองก็แต่งงานกับหญิงสาวท้องถิ่น คนหนึ่งชื่อโอนปา อีกคนชื่อรูธ แต่ไม่นานนัก เงาแห่งความตายก็ค่อยๆแผ่คลุมครอบครัวนั้น เอลีเมเลกจากโลกนี้ไปก่อน ตามด้วยลูกชายทั้งสอง เหลือไว้เพียงนาโอมีและลูกสะใภ้ทั้งสอง หญิงม่ายสามคน ไร้สามี ไร้บุตร ไร้อนาคต นาโอมีหัวใจสลาย เธอได้ยินว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพรยูดาห์อีกครั้ง มีอาหารอุดมสมบูรณ์ เธอจึงตัดสินใจจะกลับไปบ้านเกิด เธอหันไปหาลูกสะใภ้แล้วกล่าวด้วยเสียงเศร้า ลูกเอ๋ย พวกเจ้าจงกลับไปหาบ้านของพ่อแม่ของเจ้าเถิด ข้าเป็นหญิงแก่ ไม่มีสิ่งใดจะให้พวกเจ้าหวังได้อีกแล้ว โอนปาร่ำไห้ จูบนาโอมี และเดินจากไปอย่างยากเย็น แต่รูธยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเธอแน่วแน่ น้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น เธอกล่าวว่า อย่าบังคับให้ข้าพเจ้าให้จากท่านไป หรือหันหลังกลับ เพราะว่าที่ใดท่านไป ข้าจะไปด้วย ที่ใดท่านอาศัย ข้าจะอาศัยด้วย พระเจ้าของท่านจะเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า คำพูดของหญิงต่างชาติคนนั้น ช่างเปี่ยมด้วยความรักและความเชื่ออย่างลึกซึ้ง เมื่อถึงเบธเลเฮม ผู้คนพากันซุบซิบ นั่นนาโอมีใช่ไหม แต่นาโอมีตอบว่า อย่าเรียกข้าว่านาโอมีอีกเลย เรียกว่ามาราเถิด เพราะพระเจ้าทรงให้ชีวิตข้าขมขื่นเหลือเกิน ทั้งสองต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในความจน รูธจึงออกไปเก็บเศษข้าวที่ตกหล่นจากทุ่งตามธรรมบัญญัติสำหรับคนยากจน และพระเจ้าทรงนำเธอไปที่ทุ่งของชายชื่อว่าโบอาด โบอาดเป็นชายที่เกรงกลัวพระเจ้า เป็นญาติห่างๆของเอลีเมเลก เขาสังเกตเห็นหญิงสาวที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เมื่อรู้ว่าเธอคือรูธหญิงชาวต่างชาติ ผู้ดูแลแม่ผัวอย่างซื่อสัตย์ โบอาดจึงกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ลูกเอ๋ย จงอยู่ในทุ่งของข้าเถิด อย่าไปที่อื่นเลย ข้าได้สั่งคนงานให้คุ้มครองเจ้าแล้ว จากวันนั้น โบอาดเฝ้าดูแลหญิงคนนั้นด้วยสายตาที่เมตตา นาโอมีเห็นพระคุณของพระเจ้าเริ่มหวนกลับ เธอจึงวางแผนบางอย่าง โบอาดเป็นญาติของเรา เขาสามารถเป็นผู้ไถ่ได้ นาโอมีกล่าว และในคืนหนึ่ง รูธแต่งตัวอย่างเรียบร้อย ไปที่ลานนวดข้าวหลังโบอาดหลับ เธอนอนอยู่ที่เท้าของเขาตามธรรมเนียม เพื่อแสดงว่าเธอพร้อมเป็นภรรยา โบอาดตื่นขึ้นมา และรูธกล่าวด้วยเสียงเรียบสงบว่า ขอท่านกางชายผ้าคลุมของท่านเหนือข้าพเจ้า เพราะท่านคือผู้ไถ่ของเรา โบอาดหัวใจพองโต เขาให้คำมั่นว่าจะจัดการทุกอย่างอย่างถูกต้องและเปิดเผย โบอาดไปพบผู้อาวุโสของเมือง ทำการเจรจาอย่างชอบธรรม และสุดท้ายเขาได้รูธมาเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย พระเจ้าทรงอวยพรให้ทั้งสองมีบุตรชื่อโอเบด โอเบดจะเป็นบิดาของเจสซี และเจสซีจะเป็นบิดาของดาวิด กษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเลือก และในสายเลือดของดาวิดหลายร้อยปีต่อมา ก็มีพระผู้ช่วยให้รอดของโลก พระเยซูคริสต์ บทสรุปของหญิงชื่อรูธ เธอเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นหญิงม่ายในต่างแดน แต่จบด้วยการเป็นบรรพบุรุษของพระเมสสิยา ทั้งหมดเพราะเธอเลือกทางแห่งความรัก ความสัตย์ซื่อ และความเชื่อในพระเจ้า แม้ในวันที่มืดมน เธอก็ยังเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงทำสิ่งดีในที่สุด